สวัสดีครับทุกคนจากช่อง Dragon World ครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยว วนอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะครับ พอดีวันนี้มีเวลาครับ เราจะพาเข้าไปเที่ยวในวนอุทยานว่ามันมีอะไรกันบ้าง วันนี้ผมเข้ามาในทางด้านจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเข้า จะมีอัตราค่าบริการดังนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจ่ายชาวไทย สี่สิบบาท เด็ก ยี่สิบบาท ถ้าเป็นต่างชาติ สี่ร้อย นะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขับรถเข้าไปดูกันนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงกันบ้าง เตรียมตัวรับชมรับรับชมได้เลยนะครับ
หลังจากที่เราจ่าย เงินค่าเข้าแล้ว โดยรถยนต์หนึ่งคันและคนขับหนึ่งคนค่าเข้า ในราคา เจ็ดสิบบาทนะครับ ทางเข้า วิ่งตรงจาก ตรงนี้ไปจนออกทางอีกเส้นทางหนึ่งคือไปทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เพราะเราเข้ามาจากทางจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าเส้นทางนี้เราจะได้เจอ สถานที่เที่ยวใดบ้างนะครับ โดยเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่ผ่าน ผ่านทางอุทยานเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสถานที่เที่ยวแรกสำหรับ เส้นทางนี้คือสถานที่เที่ยวใดนะครับ ตามไปดูด้วยกันเลยนะครับ สำหรับที่เที่ยวแรกนะครับ น้ำตกเหวนรกครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับที่เที่ยวแรกของเรานะครับ คือน้ำตกเหวนรก เราจะต้องเดินเข้าไปในตัวน้ำตกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปชม น้ำตกเหวนรกกันนะครับ เห็นเขาว่าตอนนี้น้ำตก สวยงามมาก เส้นทางเป็นเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรา มาเดินชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับน้ำตกเหวนรก น้ำตก ที่ เป็น แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ในอุทยาน เขาใหญ่ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เราเดินไปดูด้วยกันนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรกนะครับ เส้นทางนี้จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราสามารถเดินเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ โดยเดี๋ยววันนี้ผมจะได้มีโอกาสพาทุกคนเดินเข้าไปในเส้นทางนี้นะครับ เรามาชมกันนะครับว่ามีอะไรสวยงามบ้าง โดยเฉพาะน้ำตกที่เขาว่ากันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยงามที่สุด ระยะทางของการเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ เส้นทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เราจะได้ชมธรรมชาติอันสวยงามของที่นี่ เรามาเข้ามาเข้ามาชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยกันครับผมระหว่างทางเราจะได้เจอสะพานที่ทอดข้ามผ่านลำน้ำอย่างมากมายนะครับ เชิญชมไปเรื่อยๆครับ สวยงามจริงๆครับสำหรับที่นี่ ระหว่างทางที่เราเดินมา เราก็จะพบจุดสกัด เฝ้าระวังช้างป่านะครับ เพราะตรงจุดเนี้ย น้ำตกที่เนี่ย เคยมีข่าว เคยมี ช้างตกลงไปตาย หลายเชือกมากนะครับ ซึ่งเขาก็ป้องกันกันไม่อยากให้ช้างมาเสียชีวิตที่นี่นะครับ ใกล้ถึงน้ำตกแล้วครับ มีเสียงน้ำตกดัง อยู่ตลอดเวลา จุดนี้เป็นจุดที่ ดู วิวของน้ำตกก่อนที่ถึงตัวน้ำตกนะครับ เส้นทางเป็นเส้นทางธรรมชาติที่ ค่อนข้างที่จะสงบและสวยงามมากครับ เรากำลังจะเข้าสู่ตัวน้ำตกด้านหน้านะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับน้ำตกนี้ ซึ่งอยู่ในวนอุทยาน ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นะครับ ระหว่างทางมีจุดที่พักแล้วก็ให้เราชมวิว หลายที่มากนะครับ เรากำลังจะเดินลงไปดูข้างล่างกันนะครับ สำหรับน้ำตกเหวนรก บันไดค่อนข้างชันมากนะครับ แต่สำหรับความชันแบบนี้คาดว่าข้างล่างจะสวยงามน่าดูนะครับ บันไดลงชันน่าดูนะครับ แล้วก็ น่าจะเพิ่งมีฝนตกไปนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับว่าความสวยงามของน้ำตกเนี้ย จะสวยงามขนาดไหน ผมว่าน้ำตกเนี้ยเป็นหนึ่งในน้ำตกของประเทศไทยนะครับ ที่ ค่อนข้างที่จะสวยงาม ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงไปดูด้วยกันนะครับผม ครับในที่สุดเราก็ถึงแล้วน้ำตกเหวนรก นี่คือความงดงามของน้ำตก แห่งนี้นะครับ เรามาชื่นชมความงามของ น้ำตกที่นี่กันครับ สวยงามมากนะครับสำหรับน้ำตกนี้
สวยงามมากนะครับสำหรับน้ำตกเหวนรก เส้นทางเดินกลับค่อนข้างที่จะชัน มโหชันเลยครับ ชันมาก ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องเพียงพอสำหรับที่นี่และก็ การเที่ยวครั้งนี้นะครับ เพราะว่า ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว เรามาชมธรรมชาติกันแล้วเราก็ ต้องรีบกลับเพราะฝนมันตกครับ ครับ ที่นี่ที่เราไปแนะนำให้ดูเมื่อกี้นี้คือ น้ำตกเหวนรกนะครับ สุสานของเหล่าช้างป่า ซึ่ง ตรงนี้ สวยงามมากและช่วงนี้เป็นช่วงที่น่ามา มาเที่ยวชมกันมากนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ น้ำตกก็คงจะน้ำไม่เยอะ เท่านะตอนนี้แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกคนที่ ติดตามชมนะครับ ถ้าอยากจะดูต่อหรือติดตามช่องผมก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ แล้วผมจะพามาเที่ยวอีกนะครับ ขอบคุณ ทุกๆการติชมและการชม สำหรับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ